สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี มาอยู่กับด่าน ไม่รู้อะ
Let's stay right here is where we end this.
โรงงานนิวเคลียร์มั้ง
All right. Let's go to mid.
ระแวงระแวง
Let's go to bomb site Bravo.
เหมือนจะไม่ค่อยปลอดภัย รู้สึกวันนี้มือไม่ขึ้น เอ้ยไม่ใช่ มือขึ้น
Throwing fire.
Defusing the bomb.
ง่ายดิ เกมนี้ดูเหมือนง่ายนะแรกๆหลังๆไม่ง่าย
Thanks a lot.
เริ่มชินแล้ว
Let's go, let's go.
แต่ที่จะไม่ชินก็คือ PUBG นี่แหละ
Incendiary out.
Throwing fire.
Grenade!
Grenade out. Throwing flashbang.
Let's go to bomb site Bravo.
โอ้โห เข้าหัว สไนเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้เข้าหัวรู้สึกเหมือนแม่งจะเข้าหัวเคยเล่นอยู่ครั้งนึง รู้สึกแบบ ฮะ อะไรวะ เข้าหัวแบบงงๆอ่ะ เข้าหัวไปด้วยแล้วกัน
Laying down smoke.
Fire in the hole! Let's go to bomb site Bravo.
ยิง สเต็ปยิงมันไม่เข้าอ่ะ รู้สึกมันไม่มีแบบสัญชาตญาณอยู่ในหัว
Stay frosty.
วันนี้ก็ต้องไปเล่น PUBG อีกชั่วโมงหนึ่ง
Flashbang.
Deploying flashbang.
รู้สึกว่าเกมนี้ก็น่าจะ เยอะเลย
Be careful. Let's all make it home tonight.
Throwing incendiary.
Deploying flashbang.
Let's go to bomb site Bravo.
อันตรายอยู่ดี
Let's move out.
Incendiary out.
ดูดิเอาเคไปจะเก่งหรือไม่
Molotov. Throwing flashbang. Flashbang. Grenade.
งงนะ ทำไมมันไม่วางระเบิด
Let's go have some fun.
ต้องเล่นนิวเกียวต้องใช้สมาธิอะแมปนี้แมปยาว
Deploying flashbang.
ทุกอย่างเงียบ ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
Now do the flashbang.
Let's go.
ชีวิตจริงมีระเบิดไฟอย่างงี้ใช่ไหมอยากรู้
Throwing incendiary.
Incendiary out.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจอไฟเพื่อนเรียน
Grenade out.
เอ้าทำไมยิงกันเองอะ
I need an assist!
ไม่ต้องทำอะไรเลย
Time to earn our stories.
Molotov out!
โอ้เห็นแล้วตก โอ้โหเกือบโดนเพื่อนยิง ดีนะเบี่ยงออกมา โอ้โหดูซื้อนี้ อยากซื้อนี้
Let's get this done.
Thanks.
อุปกรณ์ป้องกันที่ถูกออกแบบ
Throwing fire. Let's go to bomb site Bravo.
Lock and load. Deploying flashbang. Grenade out.
Throwing fire.
Flashbang.
งงว่ะ งงกับฝั่งเขานี่แหละ
Let's go.
Throwing incendiary.
Grenade.
ไม่มีตัวเลยเหรอ
Throwing flashbang.
ได้ MVP เพราะมีชีวิตรอดเหรอ ไม่มีได้ไงล่ะ รอฝั่งมันวางระเบิด มันก็ไม่วาง งงกับทีมฝั่งนู้น ทีนี้ก็สลับแล้ว อย่าลืมดูคลิปที่ 2 ตอนเย็นด้วยแหละ
Thank you, Agent.
ให้ตายเถอะ เพราะมันเป็นแมปยาวไง ถ้าแมปสั้นก็คือ จะลงคลิปเดียว เฮ้ย เวร ละ
Let's go to bomb site Bravo.
ตัวเป็นอันดับ2ฝั่งนู้นไม่รู้เป็นไงนะ ปกติก็ แต่ก่อนลงคลิปเต็มไง คลิปเกม คลิปเต็มก็คือ อ่ะ อย่างเงี้ย ปุ๊บ สมัยก่อนนะ ลงปุ๊บก็คือแบบตัดยาวๆเลย ไม่ใช่ยาวหรอก ค่อยดูคลิปที่2ดีกว่า